สิ่งที่กระซิบบอกว่าคนนี้มีคู่แน่ สิ่งแรก ก็คือบุคลิกภาพ บุคลิกภาพดูอบอุ่น ดูอ่อนโยน นิสัยดียิ้มแย้มแจ่มใส รับรองว่า ไม่นานค่ะ เดี๋ยวมีคนเข้ามาจีบแน่นอนค่ะ สิ่งที่สอง ไลฟ์สไตล์ค่ะ ไลฟ์สไตล์ที่ชอบทำงานร่วมกิจกรรมกับคนอื่นเยอะๆ มีการปฏิสัมพันธ์แล้วก็คุยกับคนเยอะๆ เข้าสังคม ไม่นานค่ะ ลักษณะอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะมีคนมาชอบ เพราะว่าได้เจอคนเยอะแล้วก็เปิดใจที่จะ รับคนใหม่ๆเข้ามานะคะ สิ่งที่สาม ความคิดค่ะ คิดในเรื่องของความรักในแง่บวก ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ความรักเป็นสิ่งที่น่าค้นหา คิดบวกในเรื่องของความรัก และก็มีความเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง คนที่มีความเชื่อลักษณะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวความรักก็จะเข้ามา เดี๋ยวมีคนมารักนะคะ สิ่งที่สี่ การกระทำ การกระทำลักษณะของคนที่ กำลังจะมีคู่ก็คือคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีเมตตากับคนอื่นแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆ จิตใจอบอ้อมอารี มีเมตตา ใครๆก็ชอบค่ะ ลักษณะอย่างเงี้ย สี่สิ่งนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นใครที่มีลักษณะทั้งสี่สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องดีเลยค่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะ เจอคนรักได้ง่ายกว่าคนอื่นๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆเจอคนรักที่ใช่คนรักที่ชอบ แล้วก็มีคู่กันทุกคนนะคะ Dr.Darling เป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Dr.Darling ด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ